สวัสดีครับวันนี้จากร้านออโต้คาร์บรลํานะครับเดี๋ยวผมพามาชมในเรื่องของการติดตั้งตัวฟิล์มสายกันลอยนะครับเดี๋ยวเรามาทําความรู้จักกันก่อนว่าฟิล์มสายกันลอยหรือเพนส์โปรดักชั่นฟิล์มเนี่ยม,มีคุณสมบัติยังไงแล้วก็ช่วยปกป้องสีรถยนต์ของเรายัางไงบ้างนะครับ ตัวเทคโนโลยีนะครับที่เข้ามามีบทบาทในบ้านเราก็คือกลุ่มของงานเคลือบแก้วหรืองานเคลือบเซรามิกแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเรียกเขาเาเรียกว่าฟิล์มสายกันรอยนะครับทีนี้ทั้ง2เทคโนโลยีเนี่ยนะครับที่ทางออโตคาบเราเลือกใช้นะครับก็คือกลุ่มของอฟิล์มใสกันรอยร่วมกันกับตัวเคลือบเซรามิกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมว่า การติดตั้งตัวฟิล์มสายกันรอยเนี่ยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นแบรนด์อะไรนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่ติดไปแล้วสีของตัวรถยนต์มีความดรอปไปไหมนะครับหรือว่าเพิ่มความเงาของตัวสีรถยนต์เพิ่มนะครับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับในเรื่องของตัวฟิล์มสายกันรอยฟิล์มสายกันรอยที่เราใช้ก็คือกลุ่มของ แบรนด์แมกนาโป้นะครับซึ่งตัว m a g นาโป้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของประเทศอเมริกานะครับซึ่งตัวนี้มีคุณสมบัติที่เรียกว่าสามารถรักษาผิวหรือว่าเซลล์ฮอลิงบนตัวฟิล์มได้นะครับซึ่งเวลาที่มันเกิดรอยขลแมวเล็กๆเนี่ยนะครับเวลาที่เจอความร้อนเ,ออเนื้อฟิล์มก็จะรักษาผิวของเขาเองนะครับเขาเรียกว่าเซลล์ฮอลิงแล้วตัวนี้นะครับสามารถ ไล่น้ำนะครับเหมือนกลุ่มของงานเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกได้ไหมนะครับสามารถน้ำนะครับการไล่น้ำนะครับเขาเรียกว่าซูเปอร์ไฮโดรโคบิดนะครับสามารถไล่น้ำได้ได้ได้ดีมากนะครับแล้วก็เวลาที่เราติดตั้งกับตัวสีรล้อยนไปแล้วนะครับความเงาของตัวสีรล้ยนจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ1 0บถึงยีเท่าของตัวสีรล้ยนนะครับมันทําให้ตัวเวลาที่เราติดฟิล์มก็เข้าไปแล้วเนี่ย มันเกิดความเงาใสาขึ้นมาด้วยของตัวฟิล์มนะครับทีนี้อายุการใช้งานของตัว m a g นั t p อลนะครับมีอายุการใช้งานเท่าไหร่นะครับทางเรานะครับแล้วก็ทาง m a g นั t p อลเนี่ยนะครับรับประกันคุณภาพอยู่ที่ประมาณ5ปีนะครับความหนาของฟิล์มอยู่ที่215ไมคอนนะครับซึ่งมีความหนามากกว่ากลุ่มของงานเคลือบแก้วและเคลือบเซรามิกนะครับ ในขั้นตอนที่เป็นภาพด้านหลังนะครับตอนนี้ทีมงานช่างกำลังติดตัวเจ้า Fortuner r e g e ร n ิเตัวใหม่นะครับตัวนี้ติดเป็นครึ่งหัวเก๋งด้วยด้วยการใช้ซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าไฟหน้าแบ็กเ็นโนทั้งหมดที่อยู่ด้านหน้าของตัวกันชนหน้านะครับรวมถึงตัวฝากระโปรงและก็แก้มนะครับส่วนอื่นๆอีกก็คือกลุ่มของภายในห้องผู้โดยสารนะครับลูกค้าหลายท่านสอบถามมาว่า จำเป็นไหมในเรื่องของการติดฟิล์มสายกันรอยและจําเป็นไหมที่เราจะเคลือบตัวเซรามิกนะครับผมว่าจําเป็นนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งฟิล์มสายกันรอยเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเทคโนโลยีของเขานะครับเป็นตัวที่สามารถป้องกันในเรื่องของตัวสเก็ตหินที่จะมาปะทะด้านหน้าของเรานะครับเขาก็เลยนิยมไปติดที่เป็นชุดด้านหน้าก็คือการชนหน้าไฟหน้าฝากระโปรงหรือว่าจะเป็นแก้มนะครับหรือกันรอยภายใน ดสารซึ่งกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการเคลือบเซรามิกนะครับเคลือบเซรามิกกับตัวฟิล์มใสกันรอยสามารถแมทช์ด,ด้วยกันไหมได้ไหมสามารถทําได้นะครับเพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการเคลือบเซรามิกทีนี้การเคลือบเซรามิกตัวที่เราใช้มีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับแบรนด์ที่เราใช้เนี่ยก็คือแบนรนด์กามิกาเซ่กามิกาเซ่เนี่ยเป็นแบรนด์ติด หนึ่งใน10ทั่วโลกที่ได้รับความนิยมนะครับจุดเด่นของเขาก็คือน้ํายาเพียวน้ํายาเพียวหมายถึงว่ามันไม่มีสารเลอะเหย่อหรือว่าสาราตัวทำลายหรือว่าโซเวนอยู่ในตัวน้ํายาเคลือบเลยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับน้ำยาเคลือบตัวนี้มีความเข้มข้นอยู่ที่ประมาณ9 6นะครับถ้าเรายกตัวอย่างง่ายเหมือนเวลาที่เราเทน้ําลงบนกระจกนะครับน้ำมันจะไม่หายไปไหนนะครับแต่ถ้า เมื่อเราเทน้ำลงในตัวตะแกรงนะครับมันมีช่องว่างอยู่น้ำมันก็จะซึมผ่านลงไปได้ซึ่งหมายถึงว่าน้ำยาที่มีโซเวนต์อยู่ในตัวน้ำยาเคลือบเนี่ยนะครับหรือว่ากลุ่มพวกนี้มันสามารถทำให้พวกเคมีต่างๆฝังลงไปในตัวชั้นเคลือบเซรามิกได้นะครับซึ่งในการแก้ไขและการดูแลรักษาในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างจะดูแลได้ยากแต่จุดเด่นของตัว กามิกาเซ่เนี่ยกามิกาเซ่คอลเชันนะครับมียีบิโค้ดของเขาสามารถปกป้องเคมีได้ดีนะครับจุดเด่นเขาคือคือ,คอน้ำยาเพียวนะครับก็คือตัวไซกาเพียว96เซนนั่นหมายถึงว่าน้ำยาเพียวย่อมดีกว่านะครับแล้วระบบที่เราใช้จะเป็นตัวระบบทาทำไมถึงต้องใช้ระบบทานะครับทำไมถึงต้องใช้เป็นแบรนด์กามิกาเซ่คอล์เรชันนะครับเพราะว่ากามิกาเซ่เนี่ย เ,เขาจะห่วงห่วงใยเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็พนังงานเพราะส่วนใหญ่เวลาที่เราพ่นชิ้นงานต่างๆนะครับมันจะเกิดละอองเป็นฟุ้งการกระจายทั้งในระบบของอากาศและระบบทางเดินหายใจนะครับส่งผลเสียแน่นอนกับสิ่งแวดล้อมและพนังงานนะครับแต่ตัวการมีกาเซ่นเนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบทานะครับกลิ่นที่มันออกมาเนี่ยเขาน้างจะน้อยแล้วก็ไม่มีสารระเหอยอยู่ในตัวน้ํายาเคลือบ เวลาที่เราทํางานพนักงานและผู้ที่ทํางานเนี่ยปลอดภัยนะครับน,นั่นคือสิ่งที่สําคัญมากในการดํารงชีวิตของเรานะครับอันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทางผมเอามาฝากกับลูกค้านะครับส่วนรายละเอียดข้อมูลของตัวฟิล์มและน้ำยากเคลือบเนี่ยอันนี้ผมจะแปะไว้ในลิงก์ของตัวช่อง u t u b e นะครับแล้วก็ไว้ในลิงก์ของตัวเพจของเราวันนี้ผมมีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ